เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมผู้หญิงเก่งและสวยถึงยังต้องโสดกันอยู่นะคะ แล้วก็ทำไมผู้ชายนะคะถึงเลือกผู้หญิงเยอะจัง แล้วก็ทำไมผู้ชายไม่ชอบผู้หญิงที่เก่งกว่านะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันดีกว่าเนาะ สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็จะเมาท์มอยหอยสังหน่อยนะคะ เพราะว่า คิดมุกไม่ออกแล้วนะคะ ว่าจะทำอะไรแล้วก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ แต่วันนี้นะคะ ก่อนจะไปทำงานดิฉันก็ขอมาเมาท์มอยหอยสังกับเพื่อนๆก่อนนิดนึงนะคะ วันนี้เราก็มีหัวข้อในเรื่องของทำไมผู้หญิงสวยและเก่ง ถึงยังต้องโสดกันอยู่ ทำไมผู้ชายถึง ไม่เลือกผู้หญิงที่เก่งกว่านะคะ ก็ สำหรับตัวเรานะ เราพูดในเรื่องในเชิง ทัศนคติหรือว่าในความคิดของเรานะคะ เราคิดว่าผู้หญิงที่สวยเนี่ยก็คือเขาคิดแล้วแหละว่าฉันสวยฉันเก่งนะคะ หรือว่าผู้หญิงเก่งไม่จำเป็นต้องสวยอาจจะน่ารักก็ได้นะคะ อะไรประมาณนั้นเนาะ ก็คือในความคิดของเรานะคะ เราคิดว่า ผู้หญิงที่เก่งเนี่ยหรือว่าผู้หญิงที่ทั้งสวยทั้งเก่งอะไรอย่างนี้นะคะ คือเขาคิดแล้วว่า ฉันสวยฉันเก่งอ่ะฉันเลือกได้นะคะ แล้วก็การที่เขาจะ คบกับใครสักคนเขาก็ต้องแน่ใจว่าคนที่จะมาอยู่กับเขาไม่เอาเปรียบเขาอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็จะประมาณนั้น ไม่ว่าเฉพาะที่ผู้หญิงเก่งแล้วก็สวยนะคะ ผู้หญิงทั่วไปอย่างเราที่ไม่ได้สวยมากขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้เก่งแบบเลิศเลอ perfect เหมือนคนอื่นเขาอะไรอย่างนั้นนะคะ เราก็ยังต้องเลือกเลยเนาะว่าการที่เราจะคบกับใครสักคนนะคะ เราก็ต้องเลือกคนที่เราคิดว่าเฮ้ยเราไว้ใจเขาได้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนั้นแหละเนาะ แล้วก็ ผู้หญิงกลุ่มนี้นะคะ เขาจะคิดว่า ฉันสามารถเลือกได้ ถ้าเกิดฉันไม่มีแฟนหรือว่าฉันไม่มีครอบครัว ฉันไม่มีคู่ ฉันก็สามารถอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งใคร เพราะว่าฉันทำมาหากินเอง ฉันทำงานหน้าที่ตำแหน่งก็ดีสวยก็สวยซื้อกินเองได้นะคะ เดี๋ยวนี้นะคะไม่ต้องแบบว่า อยู่ในกะลาแล้วที่จะคอยให้ผู้ชายมาหาเลี้ยงก็จะประมาณนั้นนะคะ เขาก็จะคิดในมุมนั้นนะคะ เขาก็ต้องคิดหลายอย่างเนาะว่าการที่ เขาอ่ะจะคบกับใครสักคน เขาก็คงจะแบบว่าต้องให้แน่ใจแล้วว่าผู้ชายคนนั้นนะคะไม่จะมาเอาเปรียบเขาหรือว่าไม่มาเกาะเขา แล้วก็คือผู้หญิงเขาจะไม่เสียเปรียบนะคะ แต่ว่าบางคู่เขาก็ไม่ได้มานั่งแคร์เรื่องนี้ซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่า คือเวลาเขาแต่งงานหรือเขาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเขาก็สามารถใช้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเวลาจดทะเบียนกันเขาก็สามารถเลือกได้นะเหมือนกับว่าแยกทรัพย์สินก่อนแต่งงานอะไรประมาณนี้นะคะก่อนแต่งงานว่าเขามีทรัพย์สินอยู่เท่าไหร่หรือเขามีทรัพย์สินอะไรบ้างเพราะว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเลิกกันทรัพย์สินตรงนั้นจะต้องไม่ตกไปเป็นของอีกฝ่ายหนึ่งครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะคะมันก็จะอยู่ในลักษณะนี้เนาะส่วนผู้ชายที่ทำไมถึงไม่เลือกผู้หญิงที่เก่งกว่านะคะก็คือใน 90% ถึงเกือบ 100% เลยก็ว่าได้นะคะผู้ชายส่วนใหญ่นะคะไม่ชอบผู้หญิงที่รู้สึกว่าเก่งกว่าเขาเพราะว่ามันจะทำให้เขารู้สึกแบบว่าด้อยมากเลยเนาะเหมือนกับว่าเหมือน ผู้ชายมันจะมีความรู้สึกในการเป็นผู้นำอ่ะเข้าใจปะแต่ในลักษณะนั้นเราไม่แน่ใจว่าเป็นเฉพาะ บางกลุ่มหรือเปล่าเพราะว่าเมืองนอกนะคะที่ต่างประเทศนะคะเขาก็จะแบบว่าเท่าเทียมกันเนาะ50-50ผู้ชายผู้หญิงทำงาน ทำงานแบบว่าด้วยกันหารกันอยู่กินกันดังนั้นนะคะ ฝรั่งเขาถึงจะแบบว่า แชร์กัน 50-50 นะคะมันก็จะอยู่ในลักษณะนั้นแล้วทำไมผู้ชายถึงไม่เลือกผู้หญิงที่เก่งกว่าเพราะว่าหนึ่งที่อย่างที่บอกไปนะคะว่าเขาจะรู้สึกว่าถ้าเกิดเขาเจอผู้หญิงที่เก่งกว่าเขาจะรู้สึกไม่แบบ ไม่ภูมิใจในตัวเองอะอะไรประมาณนั้นนะคะเพราะว่า ในสิ่งที่เขาทำได้แล้วอีกฝ่ายก็ทำได้ดีพอๆกับเขาอะไรอย่างเงี้ย มันก็โอเคแต่ว่าถ้าอีกฝ่ายผู้หญิงอะทำได้ดีกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกผู้ชายมันจะรู้สึกว่า ฉันไม่โอเคอะฉันคือผู้นำนะอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่า 90% นะคะผู้ชายจะรู้สึกแบบนั้นเนาะ หรือว่าถ้าจะอยู่ด้วยกันได้แบบโอเคมันจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมนั่นก็คือ ไม่รู้สิแล้วแต่คุณจะไปตกลงกันเอาเองเนาะนะคะ ส่วนมากผู้ชายนะคะที่เขาไม่เลือกผู้หญิงที่ เก่งกว่าแต่เขาจะเลือกผู้หญิงที่แบบว่า เก่งน้อยกว่าเขาหรือว่าผู้หญิงธรรมดาทั่วไปเลยที่แบบว่าเขาสามารถดูแลได้แล้วเขาจะรู้สึกแบบว่าเขาเป็นแบบเฮ้ยฉันเป็นลูกผู้ชายนะอะไรประมาณนี้นะคะดังนั้นนะคะสำหรับความคิดเราเนาะ ฝ่ายชายอ่ะจะหาคู่ครองได้ง่ายกว่าฝ่ายหญิงนะคะเพราะว่าฝ่ายหญิงถ้าเขาเก่งแล้วก็สวยแล้วก็แบบฉันสวยรวยมีตังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขามีช้อยเลือกเยอะเขาอาจจะสเปคสูงด้วย อะไรต่างๆนานานะคะมันก็เลยแบบว่าทำให้แบบว่าผู้หญิงครองโสดเยอะกว่าผู้ชายนะคะแล้วก็ทำให้ผู้ชายอ่ะ หาคู่ครองได้ง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างเราอ่ะไม่ได้เก่งใช่ไหมแล้วก็สมมติว่า ผู้ชายที่เขาแบบว่าเอ้ยมีหน้าที่การงานที่โอเคเขาเก่งกว่าแล้วเราก็สามารถเข้ากันได้ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เรานะคะแบบว่าเอ้ยแบบจูนกันได้ดีกว่าผู้ชายที่เก่งกว่าเอ้ยผู้ชายที่เก่งแล้วก็ผู้หญิงที่เก่งนะคะมันจะจูนกันยากกว่าเพราะว่า ความคิดเขาอาจจะแบบว่าไม่ตรงกันอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าในตัวเราอ่ะเราไม่ได้เก่งแต่ว่าผู้ชายเขาเก่งกว่าเราอะไรเงี้ย มันจะทำให้แบบว่าเราฟังเขามากกว่าแล้วผู้ชายเขาจะชอบแบบนั้นอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่ามันก็มีบางเรื่องที่แบบว่าเอ้ยอย่างสามีเราถามว่าเขาเก่งไหมเขาเก่ง เราไม่ได้รู้อะไรเลยอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็มีบางเรื่องที่เรารู้เราก็สามารถโต้แย้งได้ในตรงนั้นนะคะเนาะผู้หญิงที่เก่งเขาก็จะคิดเยอะเลือกเยอะมันก็เลยทำให้เขานะคะโสดนานกว่าผู้ชายนะคะเขาก็เลยหาแบบว่าคู่ครองได้แบบว่ายากกว่าอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ในความคิดของเราเนาะถ้าเพื่อนๆเห็นต่างยังไงก็คอมเมนต์ได้ด้วยนะคะแบบว่ามาแชร์กันเนาะว่ามันเป็นยังไงไหนคนไหนสวยแล้วก็โสดนะคะมาเล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่าทำไมคุณยังโสดอยู่นะคะก็อันนี้เราแบบว่า ไม่ได้จงใจไม่ได้ต้องการไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบว่าเฮ้ยแบบพูดให้แบบว่าทำไมฉันโสดฉันสวยและโสดมันก็เรื่องของฉันไม่เกี่ยวอะไรกับเธอเราไม่ได้มีเจตนาในตรงนั้นนะคะเราก็แค่มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะว่า ทำไมผู้หญิงสวยและเก่งถึงยังต้องโสดอยู่แล้วก็ทำไมผู้ชายที่เก่งถึงไม่เลือกผู้หญิงที่เก่งนะคะถึงแม้ว่าผู้ชายที่เก่งเขาจะไม่หล่อแต่ก็เขาก็น้อยมากที่เขาจะเลือกผู้หญิงที่เก่งกว่าอะไรประมาณนี้นะคะยังไงก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะก็อย่าดราม่านะคะขอร้องนะคะเพราะไม่อยากดราม่าอายะ นะคะยังไงวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะก็มาเมาท์มอยหอยสังกันก็ไม่มีอะไรนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะถ้าเกิดมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะโอ้เดี๋ยวไปคิดก่อนว่าจะเอาเรื่องอะไรมาพูดกันนะคะเพราะว่าช่วงนี้ดิฉันไม่ได้ไปไหนนะคะดิฉันก็สรรหาแต่เรื่องมาพูดนะคะ <laughs> ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ